ปรียบเทียบว่าขวดกระบอกวิปครีมขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร กับขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร เราจะบีบวิปครีมเนี่ยได้ประมาณกี่แก้ว ก็เรียกว่าก็เกือบเกือบจะเท่านึงเลยนะคะสำหรับเอ่อ ห้าร้อย มิลลิลิตร กับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เปรียบเทียบนะคะว่าขวดกระบอกวิปครีมที่เราใช้กันเนี่ยค่ะขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร กับขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ลิตรเนี่ยค่ะเราจะบีบวิปครีมเนี่ยได้ประมาณกี่แก้วนะคะเพราะว่าเป็นคำถามที่หลายๆท่านถามเข้ามาเลยค่ะแล้วก็เอาจริงๆนะเน่ก็ตอบไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเน่ก็เลยว่าอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปวันนี้ค่ะเราจะมาอุทิศตนกันเลยนะคะว่า จะมาลองเล่นกันดูเลยค่ะว่าวิปครีมขวด ห้าร้อย มิลลิลิตร กับขวด หนึ่ง ลิตร หรือว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร เนี่ยค่ะเราจะบีบวิปครีมกันได้ประมาณกี่แก้วนะคะก่อนที่เราจะมาทดลองเปรียบเทียบกันดูนะคะก็ไปกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ให้เน่ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีความรู้ใหม่ๆมาอีกนะคะโอเคค่ะกดกันเรียบร้อยแล้วงั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะวันนี้ค่ะเน่ก็จะใช้กระบอกวิปครีมนะคะก็คือขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร อันนี้นะคะแล้วก็ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ลิตรนะคะอันนี้ค่ะของ Boss นะคะก็จริงๆต้องบอกนะคะว่าสองขนาดเนี่ยจริงๆความแตกต่างแล้วเรื่องราคามันน้อยมากๆ ห้าร้อย มิลลิลิตร กับ หนึ่ง ลิตรอะค่ะเอ่อหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเลยนะคะก็ส่วนมากก็จะต่างกันสักแบบแค่ร้อยเดียวสองร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไซส์ที่เราใช้งานเนี่ยมันก็คือต่างกันไปเลยนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตร ส่วนมากแล้วเนี่ยขวด ห้าร้อย มิลลิลิตร อะค่ะเวลาที่เราใส่วิปแก๊สนะคะก็จะใส่อยู่แค่ประมาณหลอดเดียวก็ได้นะคะส่วน หนึ่งพัน มิลลิลิตร เนี่ยเราก็คือจะต้องใส่อยู่ที่สองหลอดนะคะก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูค่ะว่าไอ้วิปครีมที่เราใช้กับแก๊สที่เราใช้เนี่ยค่ะความคุ้มค่าในเรื่องของราคาหรือความคุ้มค่าถ้าเราใช้เป็นร้านกาแฟค่ะเราควรจะใช้กระบอกขนาดไหนนะคะวันนี้ค่ะ whipping cream ที่เน่ใช้นะคะเน่ก็ใช้เป็นของ Magnolia นะคะก็คือใครมียี่ห้ออะไรใช้ยี่ห้อของตัวเองได้เลยนะคะก็เน่ก็อันนี้บังเอิญก็ไปซื้อมาเท่านั้นเองค่ะไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันดูเลยค่ะเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวนี้จะเริ่มต้นจากขวด ห้าร้อย มิลลิลิตร ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามีการแบบเรียกว่าแหมทดลองกันจริงจังนะคะมีการใช้ตัวชั่งด้วยนะคะเราจะเริ่มจากการใส่ whipping cream ลงไปค่ะอย่าลืมนะคะว่าการทำวิปครีมที่ดีอะค่ะ whipping cream เราควรจะเย็นนะคะแล้วก็ขวดวิปครีมของเราก็ควรจะต้องเย็นด้วยนะคะเน่ก็เปิดเลยค่ะเทอ่านี้ยังใหม่สุดอยู่เลยนะคะยังไม่ได้แกะเลยเอาแกะก่อนเราก็เทวิปครีมมาค่ะลงมาประมาณสักครึ่งขวดนะคะเอานี้ก็เทเลยครึ่งขวดนะคะอ่ะประมาณนี้อันนี้ก็คือเรียกว่าประมาณครึ่งขวดค่ะกะด้วยสายตานะแล้วเราก็ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่แก๊สค่ะวิธีการใส่แก๊สนะคะพอเราใส่หลอดแก๊สลงมาในไอตัวหลอดใส่แล้วนะคะเราก็คว่ำขวดวิปครีมลงค่ะแล้วเราก็หมุนนะคะ หมุนจนได้ยินเสียงแก๊สนะคะเข้าไปในขวดนะคะฟู่เห็นไหมคะอ่า พอได้ยินแล้วเราก็ จัดการเขย่า เขย่าแป๊บนึงนะคะเราสามารถที่จะดึงหลอดแก๊สออกได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวนี้ก็ค่อยๆดึงไม่ต้องตกใจนะคะถ้าเขาจะมีเสียงนิดนึงเนี่ยค่ะเสียงปล่อยแก๊สนิดนึงเสร็จแล้วเราก็เอาหลอดแก๊สออกค่ะแล้วปิดฝาไว้เผื่อเราจะได้บางคนจะชอบใช้ว่าแบบไว้สำหรับแบบมือจับอะไรเงี้ยนะคะเราก็ใส่กลับเข้าไปได้ค่ะอ่ะทีนี้เนี่ยก็เขย่าเลยค่ะ ส่วนมากก็จะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ทีอย่างเงี้ยนะคะเขย่าจนเรารู้สึกว่าแบบเออวิปครีมมันดูแบบแน่นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะประมาณนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาลองบีบกันดูนะคะเน่จะมาไล่บีบเรื่อยๆเลยค่ะจนหมดเลยนะคะทีนี้ เราเอาแบบจริงจังนะคะก็คือเราจะลองดูเลยค่ะสมมุตินะคะว่าต่อหนึ่งขวดต่อหนึ่งแก้วที่เราใช้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็คือจะเรียกว่าเราก็สันนิษฐานเอาละกันนะคะส่วนมากเราก็จะบีบกันสักประมาณ สองสาม รอบอะค่ะต่อหนึ่งแก้วที่เราใช้อันนี้ก็ลองบีบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะชั่งไปด้วยนะคะว่าประมาณกี่กรัม เนี่ยว่าหนึ่งแก้วของเราส่วนมากก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะสิบห้ากรัมละกันอ่ะเนี่ยจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้นิดหน่อยแต่เป็นว่าอันนี้สิบห้ากรัมหนึ่งแก้วนะคะ เราก็จะบีบให้แบบประมาณได้เท่าๆกันนะคะ อันนี้ก็หมดแล้วกันนะคะอ่าเอาถือว่าเป็นแก้วสุดท้ายแล้วกัน อ่าโอเคอันนี้ก็คือถือว่าหมดแล้วนะคะค่ะก็เดี๋ยวเรามานับกันดูนะคะว่าขวดนี้เนี่ยเราได้วิปครีมอะค่ะออกมาที่กี่แก้วนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดแก้วสำหรับ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะสำหรับกระบอกแบบนี้นะคะสิบเจ็ดประมาณอันนี้ก็คือโดยประมาณนะคะมากบ้างน้อยบ้างแต่เนี่ยจะเนี่ยก็คือพยายาม control ให้เขาใกล้เคียงกันแหละแต่บางทีมือเราเวลาบีบเนาะอ่าหนักบ้างเบาบ้างนะคะอ่าประมาณนี้เพราะนั้นขวด ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะเราได้มาสิบเจ็ดแก้วนะคะ ก็ไปลองคำนวณต้นทุนกันดูนะคะกับวิปครีมที่ตัวเองใช้นะคะว่าเวลาตัวเองใช้เนี่ยใช้แต่ละครั้งเนี่ยค่ะเราใส่ไปประมาณเท่าไหร่นะคะระวังเรียงแถวไว้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูขวด พันมิลลิลิตร กันบ้างค่ะอ่าเรามาดูบ้างนะคะเปรียบเทียบให้ดูกันเห็นๆเลยนะคะว่า เราได้วิปครีมกันประมาณเท่าไหร่จานหมดบ้านแล้วนะคะเขาก็จะมีบอกเรานะใส่มาได้สูงสุดแค่นี้เดี๋ยวเราลองใส่วิปครีมกันแบบ เอาแบบว่าให้ได้ระดับประมาณที่เขาบอกเลยแล้วกันเนาะอันนี้ก็ใส่ไปนะคะเอาเป็นว่ามันหมดแค่นี้นะคะจริงๆแล้วมาประมาณถ้าดูจากขีดนะคะก็เตี้ยกว่านิดหน่อยนะคะนิดเดียวเรื่องหกกับเน่ก็จะเป็นเรื่องไม่เคยเปลี่ยนเหมือนเดิมอ่ะใส่เรียบร้อยแล้วนะคะพอเราใส่เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยก็มาจริงๆบอกว่าอันนี้เนี่ยคือวิปครีมที่เราใส่ไปอะค่ะถ้าเราดูจากอันนี้นะคะก็ดูจากเกณฑ์แล้วเนี่ยว่าก็ใกล้เคียงนะคะจากที่เราใส่เมื่อกี้คือเตี้ยกว่าแค่นิดหน่อยนะคะทีนี้พอมาเป็นขวด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะเราจะต้องใส่หลอดนะคะที่สองหลอดเนี่ยก็เตรียมหลอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะนั้นเริ่มกระบวนการเลยค่ะมาดูกันว่าขวดนี้เนี่ยเราจะบีบวิปครีมได้ประมาณ กี่แก้วอ่ะใส่นะคะ ความเขาหน่อย พอเราใส่อันแรกไปแล้วนะคะเขย่านิดนึงแล้วก็ดึงออกนะคะแล้วก็ใส่อันที่สองเลยค่ะ เอาหลอดที่สองใส่ ความนิดนึง เขย่า เอาหลอดออก ปิดฝาไปค่ะ เราจะได้มีที่จับเนาะแต่ว่าเอาหลอดแก๊สออกนะคะอ่ะ เขย่า สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะคะประมาณนี้ เอาจนเรารู้สึกว่าแบบว่าเออมันดูแน่นๆหน่อยนะคะดูขวดเราแบบเออแน่นๆละอะไรเงี้ยนะคะอ่ะ ประมาณนี้นะคะอ่ะนี่ก็เริ่มต้นกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมา ก็เอาอยู่ประมาณเท่าเดิมนะคะสักประมาณสิบห้าแถวๆนี้นะคะเอาแบบว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับขวด ห้าร้อยมิลลิลิตร สิบสาม เฮ้ยแต่ขวดนี้ถ้าสังเกตจริงๆนะอันนี้ขวดของบอสนะคะขวดนี้เราจะรู้สึกว่าเหมือนครีมเขาออกมาแบบ ดูฟู เออนี่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะคะแต่ว่ารู้สึก อ่ะบีบ ยังยังไม่หมด วิปครีมยังไม่หมดค่ะแต่แก้วจะหมดบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้แก้วจะหมดบ้านแล้วค่ะน้องเริ่มเครียดว่าหนูจะล้างยังไงไหวคะเนี่ยยังค่ะวิปครีมยังไม่หมดอีกยัง เย้หมดแล้ว โอเคค่ะหมดแล้วนะคะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อยมืออ่ะมาค่ะมานับกันดีกว่าค่ะว่าเราได้ทั้งหมดกี่แก้วนะคะเดี๋ยวให้ป้าเล็กมาช่วยนะคะไม่ไหวแล้ว เรียงแถวจะได้รับนับง่ายๆดูซิว่า เราได้กันกี่แก้วอันนี้เป็นโซนของนี่นะคะเราแยกโซนอ่าอันนี้นะคะ อันนี้รวมไปด้วยละกันเพราะว่าเผื่อมีมากน้อยนะคะอ่ะนับค่ะ สามสิบเอ็ด แก้วค่ะ ถ้าเราใช้เป็นแบบขวดนี้นะคะ ก็คืออาจจะแบบมีมากมีน้อยตามที่เราเราบีบแล้วก็อาจจะที่เราเทนะคะสำหรับขวด หนึ่ง ลิตร เมื่อกี้นี้อันนี้เท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด สิบแปด อันนี้เท่าไหร่นะ อ่า อันนี้ สิบแปด อันนี้ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็เรียกว่าก็เกือบเกือบจะเท่าหนึ่งเลยนะคะสำหรับเอ่อ ห้าร้อย มิลลิลิตร กับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ทีนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นก็คือหลอดวิปแก๊สที่เราใช้อะค่ะ จริงๆเรียกว่าขวดพัน มิลลิลิตร เมื่อกี้บอกแล้วนะคะว่ามันเทขาดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า whipping cream ที่เราซื้อมาหมด <laughs> ค่ะ ก็ถ้าอย่างนั้นเราเนี่ยว่าก็น่าจะแบบว่าถ้าลองมาคิดเปรียบเทียบแล้วค่ะ เขาก็น่าจะได้วิปครีมออกมาในปริมาณที่เรียกว่าก็ตามอัตราส่วนของขวดของเขาแหละนะ ว่าถ้าเราใช้ขวด ห้าร้อย กับขวด หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งพัน ก็จะเป็น สอง เท่าของขวด ห้าร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใช้เป็นวิปแก๊สที่ สอง หลอดก็คือก็เท่ากับว่าอีก หนึ่ง เท่าเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ร้านเราอะค่ะจะสะดวกที่เราจะใช้กระบอกวิปครีมอะค่ะที่เป็นแบบกระบอกรุ่นไหนนะคะ ก็วันนี้นะคะเนี่ยก็มาแชร์ให้แล้วนะคะ มาตอบคำถามค่ะ หลายๆท่านเข้ามาค่ะ ขวด ห้าร้อย ขวด หนึ่ง ลิตรเนี่ยค่ะ ก็เหมาะกับการใช้งานยังไงนะคะ ถ้าเราชงเยอะๆก็ผสมทีเดียวเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องแบบวุ่นวายเนาะ ผสมหลาย ร้านไหนที่แบบว่าไม่ได้ใช้เยอะมากก็ ห้าร้อย ก็ได้นะคะ หรือว่าใช้อยู่กับบ้านเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมีไซส์ สองร้อย มาแล้วนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยก็มาแชร์ให้ไว้เป็นไอเดียนะคะ ว่าเราจะเลือกกระบอกวิปครีมเนี่ยแบบไหนที่เหมาะกับร้านของเราค่ะ จะเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือเป็น หนึ่ง ลิตร หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ก็เลือกเอาเลยค่ะ ถ้ายังไงแล้วดูคลิปนี้แล้วนะคะ ชอบหรือไม่ชอบค่ะ ที่เน่มาแชร์ให้แบบนี้นะคะ ก็มาคอมเมนต์กันได้ค่ะ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ แล้วก็อยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร เมนูอะไรใหม่ๆ หรือมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ หาเมนูอร่อยๆค่ะ หรือว่าอยากจะให้มาตอบคำถามอะไรเน่ก็จะมาแชร์ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่ แล้วก็ทีมงานนะคะ ที่จะได้ทำคลิปดีๆ ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าน้องบอกว่าจะทำความสะอาดยังไงเนี่ยโหคือเยอะมาก <laughs> ค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ